สำหรับผู้หญิง สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าคุณมีเงินมากแค่ไหน ขณะที่ออกไปข้างนอกทำให้เธอรู้สึกมั่นใจและภูมิใจมากขึ้นได้หรือไม่ นาฬิกาเรือนนี้มีการออกแบบที่ประณีตและฟังก์ชันยอดเยี่ยม ไม่เพียงเป็นเครื่องมือในการเพิ่มเสน่ห์สำหรับผู้ชายเท่านั้น ยังเป็นอาวุธลับที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้หญิง
การออกแบบโปร่งแสง ดูการทำงานที่แม่นยำของกลไกภายในได้อย่างเต็มตา ไม่เพียงแสดงถึงรสนิยมบนข้อมือของสุภาพบุรุษเท่านั้น นอกจากนี้ยังดึงดูดใจผู้หญิงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในโอกาสทางการหรือในเวลาพักผ่อน สามารถเพิ่มความหรูหราให้กับภาพลักษณ์ของคุณ มันมาพร้อมกับฟังก์ชันปฏิทินที่ใช้งานได้จริง ช่วยให้คุณควบคุมเวลาของตัวเองได้ตลอด และคุณสมบัติกันน้ำที่ยอดเยี่ยม ทำให้คุณไม่ต้องกังวลในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือการเดินทาง สามารถรับมือได้อย่างมั่นใจ ฟังก์ชันเรืองแสงช่วยให้มั่นใจได้ในทุกสภาพแสง คุณสามารถอ่านเวลาได้อย่างง่ายดาย ความใส่ใจที่ละเอียดอ่อนนี้ ยิ่งทำให้ผู้หญิงใจเต้นไม่หยุด สวมใส่นาฬิกาเรือนนี้ ไม่ใช่แค่การจับเวลาเท่านั้น แต่ให้ความสำคัญต่อความสัมพันธ์ของกันและกัน หากคุณกำลังมองหานาฬิกาข้อมือที่เสริมสร้างความมั่นใจ ใส่นาฬิกาข้อมืออัตโนมัติแบบโปร่งนี้สิ เพื่อฉลองที่นาฬิการุ่นนี้มียอดขายทั่วโลกทะลุหนึ่งล้านเรือน วันนี้ผู้ที่สั่งซื้อ ห้าสิบ คนแรกใต้คลิปวิดีโอนี้ รับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนได้แอบสั่งซื้อแล้ว รีบหน่อย